สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวมูนี้มูนี้นะคะ นี่มูนี้มูนี้ตัวนี้มันจะเปลี่ยนสีได้นะคะ เดี๋ยวไปลองเปลี่ยนสีกันนะคะ นี่นะเดี๋ยวจะ
สีอะไร
อันนี้มันจะเป็นสีชมพูออกม่วงๆนะคะ
อืม เนี้ย
สวยไหมคะ
ไหน
วันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวนิ่มๆนะคะ มันจะเป็นตัวหนุกจับดู มันต้องกดนะคะ มันจะกดมันจะเหมือน มันจะเหมือนอะไรเหมือนสลามนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะมีไปรำนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะเราจะกลายเป็นนางรำนะคะ อย่าอย่าลืมติดตามวันอังคารที่สิบแปดด้วยนะคะ
ไปทำอะไรคะ
ไปรำค่ะ
รำที่ช่องไหนคะ
ห้าค่ะ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมานี่ก่อน ถ่ายใกล้ๆนิดนึงอีกนิดอีกนิด เดี๋ยว เข้ามานี่เยอะๆ เป็นแบบนี้นะคะ พอพอเราไม่ได้อยู่กับแดด มันก็จะเปลี่ยนสี อย่างตัวนี้กว่า มากกว่าตัวนี้นะคะ ได้มาใหม่กว่า มันก็จะเปลี่ยนสีได้ไม่ไวมาก